ไปดมกลิ่น
บ่ กูว่านั่น อีตี๋นั่นควรที่จะเฮ็ดแบบว่า มึง มึงไปหั้นไปนี่ดู๋ดู๋นั่น มึงไม่ต้องไปตัดต่อเหี้ยอะไรเลย มึงเอาแบบเอาลงดิบดิบเลย
เอาแบบสด
เอาก็เกรงใจเนาะกูไปแบบเขามาหากูไปแบบไปวัดนั่นวัด
ๆบ่ยามมึงไปนำกูจั่งซี้มึงก็ว่าวันนี้มาเยี่ยมศาลพระภูมิบ้านกระโหนดจั่งซี้
เออ
จั่งซี้
มึงก็ไป มึงก็ว่ามื้อนี้สองสาว
แต่แต่ขี่จากกูจานมาฮอดอั่นวัดกิ่วมึงก็เยี่ยมศาลพระภูมิหลายเลย
เอ้า สู มึงสิว่าเด้อ มึงส่ำกันกับเจ๊สีกับเจ๊เจี๊ยบเด้อ อีหนึ่ง อีหนึ่งเป็นเจ๊สี อีหนึ่งเป็นเจ๊เจี๊ยบ
เอีย
ไป บ่ อีหนึ่งเป็นเจ๊สี อีหนึ่งเป็นเจ๊เจี๊ยบเดะ ขี่มอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็ขี่จากนี่ แล้วขี่จากบ้าน บ้านเจ๊สีกับเจ๊เจี๊ยบอยู่บ้านเดียวกันเดะ
โอ๊ย
โอ้ย
ดากเอีย
<laughs> คุณนาย บ่ เจ๊สีกับเจ๊เจี๊ยบ แล้วอยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็ขี่มาหาเจ๊อำมาลาแม่นบ่
อืมอุ๊ย
คือกินบักขามบ่
อิหยัง
บักขาม
เป็นหยัง
กินบ่
เดี๋ยวเอามาไป
บักขามส้มบ่
เออ
เออเออ
ส้มจนตับ
จะไปเอาบักสมมอมา
อยู่ไสบักส้มหม้อน่ะ
บักสมมออยู่บ้านนอกครู
อ้ายอีนี่อยากแกง
เออหยับขึ้นมา
อยากแกงลุยไปฮอดโรงเรียนบัดเนาะกู
เอามันมีสารแทนนินเดต้านอนุมูลอิสระ
เอ้า โอ้ย เดี๋ยวนี้ อั่น อั่น นอกจากสารแทนนิลแล้วนั่น อั่นแล่นไปเอาไกลปานนั้น ของฟรีรึซื้อจ๊ะ
หลักค่ะ
<laughs> เออ ป๊าด บักขามมันแต่ไสเฮ้ย คือหน่วยใหญ่แท้ สู้มาพี้แหน่ อื้อ ใกล้ใกล้บ่ อย่ามาหากูใกล้หลาย อีตึกบ่ถึง
มึงบ่กินหรอก
กินอยู่ กูสิกินอยู่ กูก็ถ่ายวิดีโอนำเนาะ
น้องบาง บักซีดา
เดี๋ยวมื้อหยุดเฮ้ย เราต้องไปหาโลเคชันไปจักหม้องหนึ่ง จะไปทำออกยูทูป อืม
เธอกับควรสิมีสองของเธอ
แม่น
สองของ
<laughs> บ่ เราสิเฮ็ดแบบ พี่เขาเจ้าบอกกูเฮ็ดอยู่เดะ
แต่ว่าอันอันนึงอยากอยู่เด้ทำสายบัว
บ่ มันให้ให้บัดยามเราก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์ว่าเราลงไปเอาสายบัว
ไผละสิลงกูบ่ลง
<laughs> กูก็บ่ลงเด้อ กูย้านน้ำ <laughs> บ่ คันหมู่ลงนำกันสามคนกูลงอยู่ แต่กูลงผู้เดียวกูบ่ลงเด้อ กูย้าน เหี้ยบักแก้ว
บักขามส้มแรงผมอยากเกิดมากลัวเสียหน้าไปสูง
พี่ด่าบ้างหลาย
อือ ถือหันหน้าก็ได้
แซ่บ
แซ่บอยู่เฮ้ย
อืม
บักขามก็หน่วยใหญ่ใหญ่มึงเบิ่งนี่ <laughs> อันนี้บ่แม่นบักขามมาแต่ไสนะจ๊ะ ลักเอา
บักขามพ่อ
อ๋อ พ่อปลูกไว้บ่
อืมพ่อข้างทาง
เอาน้ำบ่เย็น เอ้ามึงพกน้ำมานำบ่
พ่อใส่ทาง
อืม
มึงพกน้ำมานำบ่
เอาส่วนตัวเนาะ
มึงพกมาแล้วบ่
อืม
น้ำกูก็บ่ให้
อิหยัง
เอ้ามึงพกมาแล้ว
มึงสิถือน้ำมา
น้ำมึงพกมา
<laughs> ถือมาตั่วเนาะ
อ๋อมึงถือน้ำมาล้ำทำไม
เออ ส่วนตัวโควิดนะจ๊ะ อืม
มึงถือมาตอนไหน
กูก็ถือมานำทางนั่น
ตามส่วนตัวโควิดคือเดะ แต่ว่ากินจานเดียวกันถ้วยเดียวกัน
อย่าไปย้านดอกโควิด บ่ย้านดอกโควิดกูย้านแต่บ่ถูกเลขงวดสิมานี่
บักขามต้นพ้อตั่วเพิ่นว่า
บักขามพ่อ
เออ บักขามพ้อ พ้ออยู่ข้างทาง
มาทำท่าอิหยังกินก็กินคันมึงสิกินก็กินอีหลีโลดค่ะ มาทำท่าเฮ็ดหยัง
ให้ส้ม
อืม ถูกแล้ว
อืม
แม่นหยังปวดแข้วติ
บางเว็นกูก็กินไปประมาณขอส่ำนี้ล่ะ กินก็บ่เบิด
มึงกินหมดหน่วยนี่กูยอมมึงเลย
มึงกินเบิดหน่วย
บ่
กูสิบอกโควิดบ่ไปหามึงอยู่เรือนเอา
มันบ่กล้ามาหากูดอกแฮ่งกว่าโควิดกับกูนี่แหละ
บ่แม่นดอก ตอนไปฉีดวัคซีนก็จั่งซี้ล่ะ เอ้า วัคซีนเฮ็ดหยังกะเทยบ่ได้ มื้อมื้อมา กูไปใช้บ่ได้
ไปไข้อยู่สองมื้อ มื้อที่สาม อ๋อ ยกแขนบ่ได้ ก็สิยกแขนบ่ได้เหรอ มื้อที่สองอะ ยกศอกเข้า
ว่าอิหยังเกาะ วัคซีนเฮ็ดบ่เพิ่นหยังเฮ็ดหยังมันบ่ได้ติ
วัคซีนเฮ็ดหยังกะเทยบ่ได้แล้วนะ
กะเทยไปฉีดเลยจั่งใด๋ โอ๊ย สิตาย วัคซีนทำพิษ ฉีดวัคซีนโควิด โอ๊ย
กูเบิ่งระยะทาง มันเสียงเพลงไปฮอดบักทันนั่นใกล้ใกล้หนึ่ง มันก็เท
ฮอดไสก่อน
ฮอด อั่น หม้องเขาเจ้าขายบักทัน
บ้าบักทันบ่
อืม มึงก็บ่พากูไป
เอาอีนี่บ่ได้ว่าสิไปซื้อบักทันเนาะ
อย่าบอกว่าสูไปดอนปู่ตายังเชียงเพ็งเด้อ
แม่นบ่
บ่
ผู้ตาบัดหยังเกาะ
มึงถือเลขอยู่บ่
บ่
แล้วบอกบ่ถูก
แล้วบอกบ่ถูกจ้ะแต่เลาบอกบ่ถูกก็ จักสิว่าจั่งใด
มันอิหยังวะ มันเซส่ง
เออไปแล้ว
อีห่า มีไปขอหยัง บัดสิส่งบ่นับถือศาสนาคริสต์
มันเซส่งอันนี้เดะ เซส่งปลากิ่วนี่เดะ
เออ
อ้าว มันมีดอนปู่ตา
เขานับถือศาสนาคริสต์อีห่ามึง
แต่บ่เห็นดอนปู่ตา
<laughs>
ดอนปู่ตาคักคักอยู่ล่ะ
บ่ เขายังมีประเพณีแห่ดาวอยู่บั่งหนึ่งหั้น บ้านไอ้สายัณห์ตั่วนั้น บ้านไชส่ง
โอ๊ยจักสิแห่ดาวแห่หยังล่ะ
แม่นมันเซส่ง กูว่ามันเซส่งติ
แม่น บ้านไชส่งหั้นล่ะ
เลยวัดลานโอ่งมาอีกอะ
นั่นล่ะ บ้านไชส่ง
ก็ดอนปู่ตาก็อยู่บ้านอันนี้บ่แม่นบ่
แม่น เขาเจ้ามีฮอดวัด
เออ บ่แม่น มันเป็นดอนปู่ตา ก็สิว่าบ้านกุดเป่งอยู่บ่วะ
แม่น
บ้านกุดเป่ง
บ่แม่น
มันบ้านอิหยังดอก โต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 อิหยัง ตอเต่าสักอย่าง
โนนตูม
เออ เออเออ
เออมัน
โนนตูม
โนนตูมเส้นออกไปทางกุดเป่งอะ
อืมอืม
เออ โนนตูมมันถือ นับถือศาสนาพุทธอยู่
เว้าซะเบิด
ขี่กายแล้วเดะมื้อนั้น
เพราะว่าโนนตูม หยับเข้ามาโนนตูมก็กุดสำโรง กุดสำโรงจั่งเป็นไชส่ง
ขี่ไปแล้วแต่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 ไปฉันว่าฉันมื้อนั้นฉันฉันไปกับนางแล้วมา
บ่สิแถว
ฉันไปกับนางฉันไปกับนางฉันตั๋วนางไปว่าเออเส้นนี้ฉันเคยมาแล้ว <laughs> จะไปสำรวจเส้นทาง
มาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ก็เลย ฉันว่าฉันเคยไปแล้ว
อืม
เลยว่าเออไปโลดไปโลดไปโลด
บ่แม่นมันสอดออกมาเส้น อั่น ที่เรามานั่นบ่
บ่แม่นตอนนั้นเราไปสำรวจน้ำท่วมนั่นเส้นนั้นน่ะยังเส้นทางใต้อัน
กุดส้ม
ไปทางบัญชีฐานนั่นแต่แลดแต่แลดอันออกไปทางอันนั้นน่ะรู้จักได้บ่
รู้จัก นั่นแหละเส้นนั่นแหละสูงสูง
บ่แม่นมันอีกเส้นหนึ่งมันคนละเส้นกันอัน
อ๋อ อันที่ว่ากูกับมึงขี่มอไซค์ไปบ่
เออ
บ่แม่น อันนั้นมันบ้านศรีฐานกับบ้านคำสร้างบ่อ อันที่เราไปอะ ไต่ไปนำคันแทนั่น ถนนโบราณแต่กี้ แต่ว่าเส้นนั้น ป่าตอง เอ้อ อั่น อั่น บ้านป่าตอง อีกเส้นหนึ่ง
ป่าตองรู้อยู่
เส้นไหน
กูกับมันไปดู๋ป่าตอง
ป่าตองอะสูไปดู๋ แต่อีนี่สิบ่ทันได้เคยไปคำสังบ่ มีแต่กูกับมึงอะ
มันบ่แม่นเส้นคำสั่งมันอีกเส้นหนึ่งอีกอีนี่
มันก็ว่าจั่งซั้นล่ะมึงขี่ไปครึ่งทาง กูก็มากับมึงนี่แหละ มึงสิมากับกูตอนใด กูเพิ่งเคยมาเดะ มึงบ่รู้จักทาง
สูไปสอดออกบ้านใด
อุ๊ยโค้งไกลเดะ
โค้งไป
พู้นไปฮอดหลุมขยะ <laughs> ไปทั่วทีปทั่วแดนมีฮอดหลุมขยะ
วัดอิหยังวัดอิหยัง
อันนั้นมัน
วัดเออวัดอิหยังลำลางนะ
รัตนาอิหยังนั่น
บ้านกุดสำโรง
มัน อั่น
เออบ้านกุดสำโรงไปโค้งทาง
ขี่ออกไปทางออกตำบ้านเตาไหพู้น
บ่ บ่ บ่ได้เข้าป่าตองไปเดะ
กูจักกูไปกับมึงอันไปถามเพิ่นน่ะ
มาจากทางทางคูจานเด้
เออเออออกมาจากกุจาน
อันเพิ่นว่ามันอ้อม เออมันว่ามันอ้อมไกลมันว่ามันอ้อมไกลนั่นล่ะกูก็เลยไปเพราะกูเห็นว่าอ้อมไกลตอนนั้น
กูก็เลยไป
เพิ่นว่ากูรู้จักทางกูเคยมา
อืม อ่ะก็คืออ่ะฉันเคยไปฉันเคยไปกับอีนี่แต่ว่าฉันบ่
นางบอก
ไป
ได้ไปจนสุดทาง
ไปบ่สุดทาง เพราะว่ามันไกล
แต่ว่า
มันออกบ้านอิหยังเกาะ
มันออกหลายบ้าน
อั่น
มันสอดหลายบ้านมันผ่านหลายบ้าน
ไปฮอดบ้านอิหยังดอก มัน มันพาเข้าไปบ้านเพิ่น เพิ่นเสี้ยวหนึ่งนะ อีตี๋มาฮอดนี่ไปทางใด กูก็บ่รู้ เพิ่นว่า เอ้า
บ่ มัน เพราะว่ากูกับมึงไปฮอดบัดอิหยังเกาะ ออกจากกุดเป่งมาฮอดบ้านงิ้ว
บัดงิ้ว
บ้านงิ้วแค่นั้น
อืม
ขี่ไปขี่มาเข้าบ้านกุดเป่ง
ไปบัดงิ้วไปนำทางไปแล้วแล้วแต่แล้วไป
ส่ำนี้ล่ะสู
บัดนี้